ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ทำนายดวง 12 ราศี ชาวราศีกุม ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 เมษายน 2567 หลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับหมอไก่พาทินี นักดูดวงนักพยากรณ์ของประเทศไทย ล่าสุดได้พยากรณ์ดวงในช่วงที่ผ่านมาเหน็ดเหนื่อยมาก แต่ความสำเร็จก็ไม่ปรากฏ แต่พอเข้าสู่เดือนเมษายน ดวงของชาวราศีกุมในเรื่องของการงาน ชีวิตมีแต่จะก้าวไปข้างหน้า มีแต่ความสมหวัง การงานมีแนวโน้มไปทางบวกค่ะ หากทำงานไหน งานนั้นจะมีโอกาสสำเร็จสมหวังทุกประการเลยค่ะ ในเรื่องของการเงินนั้น การเงินบอกเลยว่าดีมากไม่ผิดหวังแน่ๆเลยค่ะ รายได้เงินทองผลประโยชน์ เข้ามาแบบจัดเต็ม คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองเลยค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนั้น คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักแน่นแฟ้นมากขึ้นตามกาลเวลา ยิ่งนานวันก็ยิ่งรักและเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ คนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีๆค่ะ ได้พบรักครั้งใหม่แบบที่คุณไม่คาดคิดเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ